นี่คือการทดลองของนักวิทยาศาสตร์ ผู้ชายคนหนึ่งเตรียมกระโดดลงไปในของเหลวสีขาวน้ำนม ผู้คนคิดว่าเขาต้องตายแน่นอน แต่ของเหลวนั้นกลับชำระล้างร่างกายเขา และส่งเขาพุ่งขึ้นไปยังชั้นบรรยากาศ ปรากฏว่านี่คือโลชั่นวิเศษ แค่เพียงหยดเดียว ตาที่บอดไปแล้วก็ฟื้นคืนได้ทันที ผู้พิการคนหนึ่งทาโลชั่นลงไป มือของเขาก็งอกกลับมา แถมยังมีแหวนราคาแพงบนนิ้วมืออีกต่างหาก นี่คือก้าวใหม่ของมวลมนุษยชาติ เศรษฐีที่ตายไปแล้วก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมา หลังจากถูกชโลมด้วยโลชั่น ตั้งแต่นั้นมาโลกก็ไม่มีหลุมศพอีกต่อไป ทว่าคุณค่าของโลชั่นยังมีมากกว่านั้น ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง หญิงชราที่กำลังจะตาย แพทย์บังคับให้เขาดื่มโลชั่น และใน 2 วินาที เขาก็ฟื้นคืนชีวิต จากนั้นแพทย์ทาโลชั่นลงบนมือของเขา และมือก็กลับมาเยาว์วัยอีกครั้ง พร้อมทองเต็มแขน หลังจากนั้น โรงพยาบาลก็ไม่มีผู้ป่วยอีกต่อไป ผู้คนบรรลุถึงความมั่งคั่งและอิสรภาพอย่างแท้จริง ไม่มีใครต้องทำงาน ชายคนหนึ่งเอาโลชั่นมาถูรถ รถเก่าก็กลายเป็นรถหรูในทันที เด็กที่เกิดมามีสติปัญญาต่ำ ได้รับการฉีดโลชั่นเพียงครั้งเดียว IQ ก็พุ่งขึ้นเป็น 180 ด้วยโลชั่นนี้สมองของผู้คนก็พัฒนาไปไกลยิ่งกว่าเดิม เทคโนโลยีก็ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว แม้แต่สุนัขยังเริ่มแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ขั้นสูง ผู้คนไม่กังวลว่าโลชั่นจะหมด พวกเขาฉีดพ่นมันลงบนทะเลทราย จนกลายเป็นโอเอซิสสีเขียว แม้แต่ดินแดนที่ยากจนที่สุด ก็ใช้โลชั่นฉีดบนอาหาร อาหารเหล่านั้นก็จะงอกใหม่ได้เรื่อยๆ เด็กยากจนทุกคนได้กินเบอร์เกอร์แสนอร่อย แม่น้ำที่มีมลพิษก็กลับมาสะอาดทันทีที่โลชั่นสัมผัสน้ำ แต่เพราะโลชั่นวิเศษนี้ทำให้อำนาจของนายทุนเริ่มสั่นคลอน เพื่อปกป้องสถานะของตัวเอง พวกเขาวางแผนเผยข่าวปลอมเกี่ยวกับโลชั่น อ้างว่ามีผลข้างเคียงร้ายแรง ข่าวลือแพร่กระจายอย่างรวดเร็วไปทั่วโลก เมืองต่างๆ ตกอยู่ในความตื่นตระหนก เมื่อเวลาผ่านไป ผู้คนก็เริ่มผิดหวังกับโลชั่นนี้มากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาหยุดใช้มันและกลับไปเป็นแรงงานเหมือนเดิม ใครที่แอบใช้จะถูกตำรวจจับทันที ไม่นานโลชั่นทั้งหมดก็ถูกทำลายลงในคืนเดียว โอเอซิสถูกทำลายและเบอร์เกอร์ของเด็กๆ ก็ถูกขโมยไปโดยนายทุนโลภจัด